ไอ้ตองต่อไปมึงนะ เอาดิ เอาดิ บินเลย ตองตอง บินเลย
นี่อะไรก็เรียกมาว่ายน้ำเดียว
ตองดิตอง ตองล้างล้าง ล้าง เอาดูดูตอง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
รอชาติ
ตองดิตอง ตองดิเออ ปรามแล้วมึง
แทงตอนแทงตอนหน้า ต้องใจตันมาโอ้เออ เมื่อกี้จะแทงสอนเลยอาจารย์จะเรียกว่า
คานเลยเพื่อนกู เต้ดิ อันนี้อันนี้อะไรอะไร
อาจารย์
ขึ้นแล้วตาตาขึ้นแล้วเว้ย
มาเรียกง่ายมาอย่างนี้มาที่พ่อดีโอ้ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยมาเบาๆนะว่าชี้ไปชี้ไป ตัวนี้อยู่ในชี้ไปเลยชี้ไปเลย เฮ้ยวันนี้มาแล้วครับมา
ตาตาข้อแป๊บเดียวขึ้นเลย นี่นับ นับเลย ของไม่อยู่ เต้ ทำไมกินอ่อนจัง
โอ้ยถ้าคนมาอย่างนี้นะดีนะคนจะไม่เหนื่อยเลย สบายใจเลย มาเรื่อยๆเลย หัวกับพอไอ้พ่อกับหัวกับพอลูกลูกพอ โอ้ โอ้ไม่มาเลย
โอ้ยโอ้มา
ไอ้เก็บไอ้กาเก็บไอ้กาใจมันลองเลยพี่โอ๊คของกองหมดเลย
ปั๊บเลยอ่ะ
วันนี้ไม่มาก็ต้องมาได้เที่ยวแล้วโอ้ โอ้ย ตอนตอนตอน มาแล้ว
มาไปหมดจะปลุกกลางแจ้ง มา
สีไม่ได้สีไม่ได้สี
ใจไหม สีอะไรเหรอ มีไหมมีอีกไหม สีไปดิ มาเร็ว มา
เฮ้ย
สีไปดิ
ทำไมแรงใส่การตีแรงกว่าเดิมวะเนี่ย
เข้ามาเข้ามาเลย เอาไป
อะไรก็บอกว่า
ตอนนี้เมื่อเกียด
โน่น
จงก็ดูดู
เดินทาง
ก็ดู
บัวก็เสีย
เลยอ้าวทำไมนะ รัดรัดรัดของหน้าหน่อยดิ เมื่อยวะ
แม่ร้อง
นั่งหน้า
ถ่ายตั้งแต่แรกเลยเนี่ย กดปิดแล้วถ่ายใหม่ดิ
ใช่ปะ
จะได้มีหลายๆอัน
ตัว